วันนี้จะพูดถึงกิจกรรมบุญประเพณีออกพรรษา ให้ท่านผู้รับชมรับฟังได้ติดตามกัน วันออกพรรษานี้เป็นวันที่เปิดโอกาสให้พระภิกษุสงฆ์ที่อยู่จำพรรษาได้ว่ากล่าวตักเตือนซึ่งกันและกัน เรียกว่าปวารณาต่อกัน ระหว่างจำพรรษาถ้วนไตรมาสคือสามเดือน นอกจากวันออกพรรษาที่มีความสำคัญกับพระสงฆ์แล้ว ในส่วนของญาติโยมก็คือพุทธศาสนิกชนก็มักจะมาทำบุญทำกุศลกัน เช่นทำบุญตักบาตรจัดดอกไม้ธูปเทียน ไปบูชาพระที่วัด และไปฟังพระธรรมเทศนา นอกจากนี้ในวันถัดไปก็คือวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด ชาวพุทธส่วนใหญ่ก็จะนิยมไปใส่บาตรกัน เรียกว่าตักบาตรเทโวโรหณะ ตามพุทธประเพณีที่ทำสืบต่อกันมา แต่ว่าสรุปเป็นใจความสำคัญ หน้าที่หลักๆหรือกิจกรรมหลักๆที่ชาวพุทธจะทำร่วมกันก็มีอยู่สี่อย่างด้วยกันคือหนึ่ง ทำบุญตักบาตรอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ญาติผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เพราะตามประเพณีปฏิบัติของคนโบราณโบราณเขาจะทำบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับในวันพระใหญ่ ขึ้นสิบห้าค่ำหรือแรมสิบสี่ค่ำ สอง ไปวัดเพื่อปฏิบัติธรรมฟังพระธรรมเทศนาให้เกิดความรู้ความเข้าใจในพุทธศาสนามากยิ่งขึ้น สาม ร่วมบุญกุศลด้วยการตักบาตรเทโวดังที่กล่าว และสี่ ช่วยกันปัดกวาดเช็ดถูบ้านเรือนให้สะอาดสะอ้าน ถ้าเรามีโต๊ะหมู่บูชามีพระพุทธรูปก็นำมาทำความสะอาด เติมน้ำใส่แจกันเปลี่ยนดอกไม้ใหม่ เพียงเท่านี้ก็ถือว่าเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลให้เกิดขึ้นในช่วงวันสำคัญทางศาสนาแบบนี้ ธรรมะสวัสดี